สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ took zaa ก็มาร้านส้มตำนะคะ ที่แซ่บนัวมากนะคะ อยู่ตรง สถานีรถไฟสามเสนนะ
เอามันคือประเด็นวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแจ๊บก่อน
ชื่อ คุณพี่บางออนนะ
มันถึงสแกนก็เครื่องน้ำเดี๋ยวนึงแป๊บนึงเอาแก๊บเขียวแป๊บนึงค่ะ
เนี่ยคิว เห็นไหมคะว่าประเทศไทยเราน่าภูมิใจนะคะ ที่แม่ค้ารถเข็นนะคะ สามารถสแกน QR code ไทยชนะได้นะคะ เลิศมากนะคะ
ส่งแก๊บนะมึงแก๊บลูกมึงแก๊บลูกหาแก๊บหาลูกเป็ด
ไม่ธรรมดา มี
ตำปูปลาร้าเผ็ดกลางแล้วก็ลาบหมูอ้อมเนื้อ
แก๊ปด้วย <laughs> ออเดอร์ผ่านแก๊ปด้วยครับ
ค่ะค่ะสามอย่างค่ะ
นะคะเขาขายผ่านแก๊ปด้วยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ แล้วนี่เบื้องหลังพี่เขานะคะ
น้องจอยแล้วอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นแฟนเขานะคะ ดิฉันขับผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ ก็ไม่เคยมา ไม่มีโอกาสแวะเขาสักทีนะคะ
เขากล้อง
ถ่ายมาทางนี้ด้วยนะจ๊ะ
พออยากเขากล้อง
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เป็นลูกค้ากันมานานหรือยังคะ
ค้ากันมานานต้องทำใจหน่อยนะคะแม่ค้าคนนี้
<laughs>
เวลาลูกค้าเยอะๆห้ามพูดมากนะคะ
ห้ามพูดมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สติจะเป็นยังไงคะ
ปกตินางจะเป็นคนอารมณ์ดีมากใจดี แต่เวลาลูกค้าเยอะๆนางก็จะอารมณ์เสียจ้า
อ๋อค่ะ <laughs> เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่ทัน
แล้วกับข้าวก็ไม่อร่อยด้วยต้องใจเย็นๆนะคะ
<laughs> ห้ามบ่นด้วยใช่ไหมคะ
ไปได้ประจำ แล้วมาหอแล้วเดี๋ยวคนหมักมาแย่เขาเลย
บ่ได้เราบ่ได้
มื่อนี้ขนาดเราโทรปั๊บปล่อยว่างสายปุ๊บเรามาหอร้านไปแล้วจ้าเขาถือโทษเป็นอย่าง
โอ้ยนี่หมูทอด
ขนาดแก๊บไม่ยืนหนาร้านมันใจอยู่เดี๋ยวให้แก๊บก่อนคนนี้ไม่ยังขาหมูแก๊บไปหนาร้านก่อนมันห่อน เดี๋ยวอันนี่ใส่ไฟก่อนแป๊บนึงเด้อค่ะ ไม่ เดี๋ยว แป๊บนึง ไปหนาก็ได้แก๊บไปหนาซื้อเองก่อนไปมันห่อนมันห่อน
หมูทอดก็เป็นแต่แซ่บเลยพี่ดอก
เจ้าอยู่เพื่อ
อื
เจ้าอยู่เพื่ออย่าง
ม
เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บนึงบ่โดน
ค่ะ เอาเลยค่ะป่าแซ่บค่ะ
อันนี้แหนมหมูเหรอคะ
อันไหนคะค่ะยางแดง
สองอัน
ยางแดงเนื้อยางเหลืองหมูอ่ะ
took zaa ก็จะเก็บไว้ อันนี้ของตุก
ออมเนื้อ
สองอัน
ออมเนื้อไม่ขมทุกอย่างไม่ขม เอาแหนมซี่โครงอีย่างหน่อยดิ
นี่อยู่นี่คุณเขาเอามานี่
เออ มาย้ายมาแล้วของเจ้า
เอามันไม่ได้ขายบ่อยากได้อ่ะ
อันบอกให้ย้าย
ทอดอีกบ่
สั่ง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 
นี่ก่อน
ต้องสั่ง
ต้องสั่งต้องสั่งต้องสั่งใจเย็นๆต้องสั่ง
บอกของเจ้าได้ขอจำแล้วขอหูอยู่แต่ว่าให้เราไปก่อน
ข้าวเหนียวจ๊ะ
ข้าวเหนียวสองสอบ
ไปเอาปลาดุกสองตัวได้ไหม
เดี๋ยวขอให้แกแป๊บนึงแกมันเด็กหรอกขอไม่ได้ยิน
อ๋อขายพันแกพร้อมเจ้าขึ้นเลิศค่ะ
เออ จริงๆอ่ะ เมื่อกี้เรามาก่อนดูขอไม่ได้ยินเรา แป๊บนึง
อ๋อสั่งแก๊ป
จะกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ
แล้วร้านพี่เขาชื่อร้านอะไรอะสั่งแก๊ปอะ
ลาบโคราช อันนี้ ยางแบบ
อ๋อลาบโคราชลาบโคราชนะคะส้มตำน้ำตกลาบก้อยก้อยหมู นี่เขาขายจนเขามีรถกระบะแล้วทุกคนไม่ธรรมดาเด้อ มีเหมือนต้มแซ่บเนื้อต้มขมต้มแห้งอ่อมหมู
เอาใส่กระดูก แล้วก็
อ๋อปลาดุกหนูค่ะอนุญาตว่าได้
เอาเนี่ยนะกินกระเทียม เอาใส่ในถุงเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
ข้าวเหนียวบ่
สั่ง
โอ้ไม่เอา
เฮ็ดอีหยังนี่อ้าย
มีจานด้วย
อ้อมเนื้อเดี๋ยวแซ่บเหรอ
ข้าวเหนียวสี่ห่อด้วยลืมด้วย
โอ
ได้ตอน้นี้
สุดยอด
อ๋อตังเพิ่ม
โอ้ข้าวเหนียวสี่
อ๋อแล้วสั่งเพิ่มในโทรศัพท์ไม่มีต้อง
เออเขาได้สั่งเพิ่มได้
แล้วแก๊ปจะจ่ายเองไหม
สั่งก่อนได้ กินไป สั่งเพิ่ม
นี่ก็คอหมูย่าง
ขอจานใส่ ด้วย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ลาบมีสาวๆกิน
อ่อมหมูอ่อมหมูก็เป็นแต่แซ่บ
ใจรู้เลย
ใช่บอก
แม่ค้าแซ่บมากเลยนะเนี่ย
แซ่บค่ะเดี๋ยวต้องซิมก่อน
สามเสนนี่เอง
อันย่างตะขอขวดแล้วครับ ตำ เวลา เอาบ่ เป็ดปานกลางค่ะ เราก็ตั้งร้านมาให้แล้วมาเบิ่งนี่มาเบิ่งความนัวของปลาแดกมา ไปสบอกวิธีติดตำส้มตำต้นทุนบ่เกิน15 บาทต่อครก แต่ขายในแก๊ป60นะคะ
อ๋อ
แต่ซื้อหน้าร้าน40
อ๋อ
แต่พอหักค่า 32% ไง
เออมันก็ต้องยังสี่ล่ะเอื้อยถูกต้องแล้ว
มันต้อง ขายคนขี้ข้านเนาะ นี่สิล่ะ
โอ้ยมันบ่
ขายให้แก๊ปมันต้องเด็ดเล็บปูเข้าใจบ่ แก๊ปก็ต้องให้คอยเด็ดเล็บปูมันอีกขายคนธรรมดาไปเล็บปูใจบ่มันก็ต้องเพิ่มค่าเด็ดเล็บปู
อ๋อ
โบเล็บซื่อๆโอ้ยหัว แซ่บครับ
โอ้
น้ำตาลอ่ะ เดี๋ยวต้องข้าวคั่วอย่างเดียวเหรอย่างอื่นแล้วไปแล้ว
ข่อยไปลงช่อง YouTube ข่อยได้เอื้อยกาญจนาวดี took zaa มหาเศรษฐีได้ YouTube ข่อย
ข่อยสิพิมพ์ว่าจังได
เจ้าเบิ่ง YouTube บ่เดี๋ยวข่อยพิมพ์ให้ก็ได้
ข่อยเบิ่งอยู่ข่อยสิพิมพ์ว่าจังไดใน YouTube
กาญจนาวดีพิมพ์ไปช่อง
กาญจนาวดีสนิทเด้งแล้วอันบ่
เด้งแล้ว took zaa มหาเศรษฐี
พิซซ่า
took zaa ไม่ยากดอกเดี๋ยวข่อยก็มาซื้อเจ้าอีกแหละ
นี่กระปุก
ลาบโคราชก็ได้นะค่ะสิว่าลาบโคราชแซ่บ คน
แป๊บนึงเด้อนาเดชน์ ยายขายแก๊บก่อนยายมาลืมดอก
ณเดชน์ยืนถ่าย ณเดชน์ ณเดชน์บอกว่าเอาตำยังกันนะว่าไม่ตำซั่วเด้
เออ
ตำปูปลาร้าว่าไม่ตำซั่วได้ยาย
ผมว่านี่บอกกันหลายลง เดี๋ยว อันนี้ ผู้ใดมีสมตำอย่างเดียวที่แต่ว่าของเราเนี่ยไปดูสองตัวให้เรากัน แต่เราบ่เฝ้าเด้อสิ
บ่ฝ่าดอก
แต่ว่าก็ต้องขายกันหรอวะเฝ้าบ่เฝ้า
ไม่ยังดอกข่อยไทยข่อยบ่ฟ้าวดอกเพิ่นก่อน
เดี๋ยวไปชิมเราก่อนไปลวก
ข่อยฟ้าวให้เราก่อน โอ้เจ้าสิปรุง
ว่าแล้ว บอกว่าใส่บักเน่า ไปลวก
อันนี้ลาบหมู
แก๊บว่างๆแก๊บเขียนเองดิปากกาเร็ว
เอาเขียนอย่าง
เขียนข้าวเหนียวสี่สอบสี่เสื้อพัด
ไม่ต้องเขียนด้วยบ่
เจ้าว่าเจ้าซื้อเอาเงินเขาแดงๆกันสั่น
เหรอ
ขอเอาจังไดขอเอาจากเจ้าอยู่แล้ว 40 บาทเออ
อ๋อข้าวเหนียวที่เพิ่ม อ๋อ
แล้วจะเอาเงินเขาแดงๆ
ปากกา
เก่งนะแม่ค้ามีเทคโนโลยี
ปากกาจกหาน้ำมันเราจะจกไหม
จบ
เออแนวหนึ่งมืดๆจะจกเห็นห้ากว่า
อ๋อ ว้าวที่ลงมืออีสานน่ะเหรอ โอ
เจ้าคน้โคราชคือกันจะเป็นไง คือทรงหัวไทยกระดึง
คนโคราช
เจ้าก็ไปได้ผัวคนนี้ผัวคนไม่หน้าตาดีตัว
เออผัวเจ้าเอาก็ได้ผัวรอแฮะ
จากตะกี้มันก็บ่ดีดอก
เหรอ
เออ
เจ้ากับผู้งามคนละเอ้ย
มันก็งามดอก
มีลีลา
ปากเป็น
เออ อันนั้นอันนี้คือผัวพี่เขานะคะ พี่คะพี่เป็นผัวพี่บังออนพี่ชื่ออะไรคะ
บ่ได้ซื้อบางอ่อนได้กินบางอ่อนไม่ใช่สิมาซื้อของ
บอกพี่ซื้อยัง
นี่เยนาง ร้านลาบ นี่นะ มาเพื่อนกัน
เอ้าบอกว่ารอบอกเพื่อนกันว่าสั่นโอ
เราอยากอายดิ
้ยผู้ชาย เจ้าอย่าไปแต่งงานก่อนได้ไอ้
เออที่ไปแต่งงานสอนเด้อ
บ่ม เจ้ามีใบทะเบียนสมรสไป
โอ้ย มันสิกล้าอยู่ที่ขนาดเบิ่งปากข่อยก็ซ้ำนี่ข่อยสิซ้ำใดยังกล้าสอน
มันก็บ่แน่ได้ล่ะมันตบหัวอยู่ในงานก็บ่เลิกเด้ มันก็แต่งต่อไปเด้
มันสิเลิกมันสิแต่งต่อติ
แต่งต่อ
โอ้ได้อีพ่ออีแม่
โอ้ยผัวเจ้ารอคือพระเอกหนังนี่ล่ะพระเอกหนังอีสาน
โอ้ยมันไม่สำคัญ
โอ้
ไหมลูกอีสาน
หรอก
ยข่อยน่ะบ่สวยก็นัวเด้อสิบอกให้บ่จำเป็นต้องไปย่อมผัวข่อยดอก
เนาะ เนาะ มันไม่จำเป็นหรอกเนาะ
ไม่สวยก็นัวนะนัวประแดก
นะใช่ป่ะ
เดี๋ยวนะเดชใจเย็น
คนเราอ่ะมันไม่จำเป็นหรอกสวยๆมัน
ณเดชน์เสือแดง
แม่นบ่
เอออันเจ้าควมเอาอันนั้นให้เพิ่นก่อน3 อันป่วยควมอ่ะ
แม่นบ่ เออ
ไม้ละ10 บาทค่ะ6 ไม้ละ
ไอ้เราบ่ทอดแหนมดีกว่าพี่หนูเอานะ
ทอดอยู่เจ้าสั่งที่เดี๋ยวขอเฮ็ดให้แก๊บเจ้าสั่งเลย signature ของร้านเลยเด้อ
พี่สุดรอทอดแหนมให้ใครหนูนะ
3อันแล้วก็โจกเอานั่นมา
เป็น signature บ่
signature ของร้านเลยล่ะ นี่เมนูอ่านข่อยเนี่ย
ไม่ธรรมดานะคะ
แค่เพิ่มแค่เขาซี่ห่อแค่นั้นแหละตะเกียบซอส
ขายจนมีรถกระบะนะคะ
อ่ะโอเค
ไม่ธรรมดานะคะฝีมืออร่อยมาก
โอ้ใครเขามีเบิดเลยจ้าอีโลกบาลที่เขาจะพรจบจบจบพูน
<laughs>
ต้องทำมาหากินมันจะต้อง
จะคือว่าไหม
เออ
เอาข้าวเหนียวบ่
มีแหนมซี่โครงกระดูกอ่อนด้วยนะคะ signature ของร้านต้องสั่ง
ไส้ทอดกระเทียมก็อร่อย
หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว
ไส้หลายนำ ข้าวเหนียวบ่ป้าบ่เอาแต่เนี่ย
ไส้ทอดกระเทียมนะคะ
ที่ไหนฮะ
ข้าวเหนียว
หุ่นดีแต่มากบัดนี้
ร้านลาบโคราช
ที่ห่อเท่าไหร่ข้าวเหนียว
มีตำไข่เค็มก็มีนะคะ มีตำทุกอย่าง อร่อยกว่าส้มตำก็แม่ค้านะคะ แอนบอกเอ่ยนัวค่ะ
นัวค่ะ นัว
ผู้ไห่ปลาแดกเราคือเป็นแต่แซ่บค่ะ
นัวหรือ
อันนี้จะต้มมาบ่
อัน คอยไปต้มอยู่หน้าตัวเดี๋ยวเคยวิดีโอให้เบิ่งเสียงหันคอยย่าง วิดีโอต้มอยู่หน้าเดือดปุ๊บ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 
อยู่หน้าใด
บ่ได้ อยู่หน้าอยู่บ้านแบบเบิดบ่ได้ก็ลงไปต้ม 200 โลขึ้นมา
อ๋อ ไปต้มอยู่หน้าที่บ้าน อยู่คน
จ้าใส่ใบผงชูรสบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ชูรสแท้ใส่แต่
เออส้มตำคนไหน
ไม่
โอ้ ต้มมาทีก็200กว่ากิโลนะคะ
ว่าเอาถุงก่อน เออ เดี๋ยวจะจกไปเลยนี่เนี่ยจกหาเอา
นี่นะคะ
ดีๆเลยล่ะ
สู้ชีวิตทำมาหากิน
เดี๋ยวอาจจะ
แล้วขาย
จับดีๆเลยจับมือเตี้ย
เนี่ยตรง สถานีรถไฟสามเสนอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ ตรงนั้นก็เป็นหอพัก เฟรน
อะไรส้มตำเจ้า
ชิพแล้วก็หน้าเซเว่น
หลังจะร้องมาที่หนักก่อน
อันนั้น
นี่แหละต้มตามเดี๋ยวไปใส่ผัก
หน้าเซเว่น แล้วก็อยู่ตรงหน้าเซเว่นเลยนะ
เก็บดีๆนะเก็บ
พี่เขาก็จะขายประมาณ
ตามเลยจ้าเดี๋ยวเอาข้าวเหนียว ข้าวเหนียวได้เงินแล้วบ่
ช่วง 11 โมงช่วงเที่ยงเนี่ย
จะเอาเผ็ดบ่
ช่วงเที่ยงกำลังมา
โบโบเพชรเป็นไดเอาก็ดีจ้าแม่
ตำปลาหมูลาบหมูอ่อมเนื้อ
อันจะเอาแหนมซี่โครงน้ำเนาะ
จ้า
สามอย่าง
นี่ แล้วก็ทอดแหนมซี่โครงให้พี่เพิ่น ข้าวหมูย่างกินเจียวเอาใส่ไหนกินจะก้น50 บาทพ่อบอก
50 บาทกับพ่อล่ะ
เขากินเจียว
อันนี้ปลาดุกกระไรแล้วล่ะคอยเห็นร้านเจ้าก็เป็นแต่แซ่บไปหมดคอยก็เลย
มันจังร้านบ้านได้เร็วมันก็จะสีได้หยัง มันจังร้านท่านได้เร็ว
<laughs>
บักบอลไปใส่ละบอลเอ้ยไปขายลูกชิ้นนะบอล ให้กูนี่ยากกระสุน ให้กูว่ากูจะไปทอดให้อยู่ดอกบัววาง
กูก็บ่ว่างเหมือนกัน
กูวางกันแล้วเลือกไว้ก็ได้เด้อล่ะเอ้ย จะมันไปใส่ละบักบอลกันเลย อันพงไอ้ตามบงนะบ่ต้องไปใส่อันผงชูรสมันหลายดอกตอนที่ต้ม
เออ
มันค่อยบ่ขึ้นฟองใบผงชูรสฮู้จักบ่
หูจักอะ
ใบผงชูรสถือลงไปในหม้อปลาแดกโยนแม่ไปหลายๆโลด
ใบ ใบผงชูรสอ๋อ
ใบผงชูรสกับใบผักเกษตรใบม่อนน่ะถือลงไป
ใบม่อนใบโอ้แซ่บมันบ่จ้ะ ต้องไปลองเด้อ
มันนัว ฮะเขาอีโรจุสู นี่ยาย พี่ตะกี้แก๊ปพี่อะไรนะ 873เจ๊ ไอ้ไว้ยายเอ้ยเด้งอีกแล้ววะ873
เขาบ่ออกมาเขาต้องสั่งแก๊บ
มันห่อนเออ
โอ้เจ้าขายแต่แก๊บเจ้าก็รวยแล้วได้ไง
863
เออ ตำไทยเข้มแม่นบ่มันตกมันคือบ่ห้องวะ
เปิดเสียงบ่
เปิดอยู่ตำไทย
โอ้เก่งเด้อนี่เบิ่งแล้วรับออเดอร์ทางนี้ได้เฮ็ดอยู่ผู้เดียว
น้ำตกหมูต้มแซ่บกระดูกอ่อน โอ้ยไก่ได้
โอ้สู่ชีวิต
เอาเฮ้ยยายมาตายบักกระเดดไป มันสิจมคนละไปนี่ มาตามพี่เพิ่มกูรักจังเลยนะ ก่อนบอกตะกับเจ้าหลายคนลืมมัน มาก่อนเจ้า
แมนแมนเดี๋ยวณเดชน์มันนั่น
เออ
ณเดชน์เธอเอาตำอะไร ตำปูปลาร้า เธอกินร้านพี่เขามานานยังณเดชน์
พวกอันนี้ด้วย
ขอจะไปเห็นงานหนุ่มไง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ณเดชน์กับรูปรอได้เลย
เบื่อมันนะเดี๋ยวมันติลาครอบครัว
มันบอกว่า
รัดคิ้วมันไป
เปิดคิว
คิ้วมันต้องมันน่ะเด็กกว่า
ณเดชน์อะเดี๋ยวณเดชน์หิวเข่าแล้วดิ
ได้กู
อันนี้เป็นมัม
เดี๋ยว
เป็นสมหมู นี่ก็หมูทอด
ไอ้ของแก๊บน้ำตกหมูแล้วก็มาอีกแล้วน้ำตกหมูแล้วก็ต้มแซ่บกระดูกอ่อน กินบ่ได้ยายเอ้ยจะไปใส่ลูกอยู่บนมือจะลงมานี่ โอ้ย
น้ำตกหมูต้มแซ่บกระดูกอ่อน
เดี๋ยว
ไอ้ทอดอีหยังกันนะแหนมซี่โครงหมูไอ้ตุ๊กความเด้อ
จ้าตัวให้ดอก
ไม่ทำให้เขาอยู่
ฮะ
เขาต้องอยู่นั่นนะ
เดี๋ยว
สาม
ฮะ เออเห็นได้ละ จักถุง
อืม ซอย ข้อหมูย่างนะพี่น้อง
ซื้อที่ห้องเอาซื้อได้สูง ขอบคุณค่ะ น้องนาเดชน์เอ๊ะ กราบข้ามเร็วเร็ว
ตำบักหุ่งอย่างเดียวบ่ณเดชน์
ข้อหมูย่างครับ
กับข้าวหมูย่าง
ต้มยางน้ำที่
ข้าวเหนียว
ตำข้าวหมูย่าง
สุดยอดเลยอะ
ข้าวหมูย่างเท่าไหร่นายเท่าไหร่50พ่อบ่
โอ้นี่ซุปหน่อไม้โอ้เป็นตาแซ่บค่ะหน่อไม้เสริมโอ้
เอาแต่พี่คนบ่ คนแน่คนแน่ คนสวยงาม ระวังรอดจะสบายที่เดียว
หน่อไม้ โอ้เป็นตาแซ่บค่ะ
แต่ตัวหยิบซิมนั่นเด็ดตัวหยิบซิมไหน
โอ้โหเป็นหยัง
เอาหยิบซิมก็อีสานซิมแม่ยกมันเลยเบียงยกซิมมาเลย
เป็นตาแซ่บค่ะ
มันอันนึง แล้วก็น้ำตกแค่นั้นแหละ เขา30 บาททำ
อยู่ห้อง
ไอ้นี่ของไอ้นั่นมันล็อกข้อไม่ย่างนะที่บ้าน
อืม แซ่บ น้องใหม่สดๆบอกเลย
โอ้น้ำมันตลาดแล้วมาคั่นต้ม คั่นเสียต้มน้ำไหม
อืม คือน้องใหม่เสริมค่ะ
อันน้ำต้มจืดที่กันนี่เทคนิค
แซ่บ
ให้มันหิวเขาดู
หิว
เขา
หิวครับ
เทียบกับเขาที่ดีที่แม่ค้ากันเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเหลืออัน
ซุป
ตัวข้าวเดียวแก๊บ ใช่ละ
เอาน้องใหม่เสิร์ฟให้พร้อมเด้อ
จ้า
สามรายการใช่ไหม
ค่ะค่ะแล้วข้าวเหนียวสาม
แล้วก็ข้าวเหนียวสามห่อ
ครับครับ
ครับผม
ซุปหน่อไม้เออเอาซุปหน่อไม้ดีกว่า เจ้าบ่ต้องเฝ้าน้ำข่อยดอกเจ้าตามไปข่อยบ่เฝ้า
เออค่อยๆก็แก๊บ เจ้าของตาย
แม่นข่อยอยู่แถวนี้แหละ ข่อย
ที่สวนน้ำตาที่มากินอย่างเดียวสิ
ข่อยสิไปล้างรถบ่แยงดอกข่อยเลย
เอาขึ้นไปลาดล่างนี่
ร้านใด
นี่ข้างคอยนี่
เอามันมีร้านรถสินี่ก็ข่อยไปล้างรถกันก็ได้
ยางไปซองเอาแรงต่อไปเท่าเดียวไหมเขาไม่ทายไหม
เออโอเค
เขาล่างดี อยู่ขอนแก่น พอมันไปบ้านปีใหม่
อ๋อ
ปลาหมึกมันมีบ่
อันไหนค่ะ
ปลาหมึก
มีแต่ยังไม่ทอดเดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอา มันเพิ่งมามัน
<laughs>
กินตอนนี้มากินตอนเย็น
เพิ่งมา อ้าวกินตอนแรกก็ได้หรอกอีหลาอีคำ ห้วน
กูบ่ทันอยู่นี่
ผมก็ได้มาจากนะ
อันนี้มีบ่กินสิกินแต่แล้วบ่มี เดี๋ยวระยะเองขึ้นก่อน
มันเยอะกับคน
มันบ่เผ็ด
ตรงนี้ด้วยแล้วก็กับแก๊ปด้วยแหละ
มันบ่เผ็ดกับประมาณเนี่ย
แก๊ปนี่เขารวยไปหลายคนแล้วนะพี่
จริงๆแต่ก่อน
ขายดี
ที่ไหนเขาก็บอกว่า แก๊ปหักเยอะทำไมต้องหาเงินให้เขา ไปหาให้เขาได้ไงตัวเองขายส้มตำโคละ60 บาทขายอยู่หน้าร้าน40 30 เออ
แมน มันก็ต้องให้เขาตัว
เขาหักไป มันขายเขามันก็ยอดมันก็กระตุ้นไง
แมน
กี่บาทอะพี่
คือดีมาก
40ต่อจากนี้นะเพียงแป๊บเดียว40 บาท
อ๋อแหนม
ตำไทย ตำไทยเธอพริกกี่เม็ด
ตามใจ
ทำใจ
ไม่ตามใจ
เออตามใจแม่ค้าเนาะ
เออแม่ค้าชอบแบบไหนก็ตามนั้นแหละอ๋ออันนี้แหนม
แต่ละคนเนี่ยเนาะ ไม่เป็นไร
เอาให้นัว
ตำไทยส่วนมากที่ใส่พริกเม็ดก่อน
เอา ให้ก็
อันนี้เฮ็ดเองหรือว่ารับมาคะ
เอาตามใจแม่ค้าแล้วกันผม
โอ้เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองจ้า
จับในตัวในบุตรนั่นสุด
ดีมากเลยนะมีฝีมืออย่างเงี้ยทำยอดเลยอ่ะ
กูไปฉีดที่ของมันก็แซ่บ
แมน
แต่ไปฉีดที่ของ แม่นได้สูตรมันสิตาย
แค่2 เม็ดก็พอเผื่อไม่ ผมกิน
ค่ะ
<laughs> เกือบไม่ขาดใส่10 เมตรตัวเลย
คือปกติอะผมกินประมาณ10ไง
ใช่ ใช่จริงๆตำไทยมันกินเยอะไม่อร่อยหรอกมันต้องเม็ดสองเม็ด
ใช่
พริกกระแพงด้วยเม็ดละบาทด้วยนะอย่าไปกินเยอะไม่ค่อยดี
<laughs>
ผมขนมาให้ไหม
ฮะ
ผมขนพริกมาให้ไหม
ขนมาจากไหนเธอจะขนมาจากไหนจ๊ะ
ขนมาจากดินแดนโควิดอ่ะแม่สอด
โอ้โห เคยไปเสี่ยงเป็นโควิดมาไม่เป็นหรอกร้อนป่านี้
มันไม่ติดมันไม่ติดทางพริกหรอก
ไม่ไปหรอก
ไม่เป็นหรอกร้อนจะตายห่า เอาแก๊ป นี่ไม่ได้สวยงามค่ะขอบคุณครับ
ปลาดุก นี่กระทะทอดแหนม
ทอดแล้วไม่ได้
ผมอะต้องเป็น ใช่ถ้าผมกิน
อันนี้ผัวแม่ค้านะคะเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันไม่ใช่ผัว โอ้ตรงใส่น้ำมันเยอะเนาะ
ก็
ไป คือเดี๋ยวเร็วเลย
ไม่สดจะมี
ก็เดี๋ยวแล้วเอ้ย น้ำมันวันต่อวันใช่ไหมพี่ ยังสิแซ่บบ่
มันวันต่อวันละวันหนึ่งหลายขวดอยู่
วันหนึ่งหลายขวด
วันหนึ่งหลาย
ก็ขยันนะนะครับ ก็ใช้ได้นาน
พอ
ถ้าเราไม่ล้างนะ
โอ้ทำไมฉันไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีที่ล้างรถวะพี่ฉันว่าขับผ่านตลอดเลยนะ
ส่งรีบละ
คนที่ไหนเนี่ย
แกไม่ได้ทำแก๊ป ทำไมมันไม่เด้งวะไม่ดังวะ หรือป้าใช้คนละครึ่งใช้ชนะเยอะหรือเปล่าวะ สายมันดังเลยอ่ะ3-4 พันมานี่อย่างนี้เลย ไม่เป็นไรก็ไม่รู้
อ่า
แล้วผมมันรวนมาสักคนหน่อยก็ได้แล้ว
นะครับ
หน่อยขอบคุณค่ะ
จะกินข้าวด้วยเกรงใจลูก
ไม่ต้องเกรงใจมันหรอก ป้ามันกินส้มตำตัวก็แบบนี้ที่เลย
เกรงใจลูก
อยากกินก้อยเกรงใจลูก
โอ้ย
ผมต้องกิน ถ้าเกิดผมขึ้นเหนือผมจะกินแต่ซ่ากับลูก กินพวกเลือดดิบ
ถ้าไปอีสานจะกินอะไร ซอยจุ
ๆก็นั่นแหละ
เอาสิบอก กินดูลูกอะไร
โอ้ มันอร่อยตรงน้ำมันไหมนี่แหละ
ก็
ถ้าเกิดทอดของเขาเนี่ยผมก็กอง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 แล้วก็เอาน้ำมันใส่ไปใหม่เข้าไปใน
เดี๋ยวนะเอาข้าวเหนียวยังบอกพี่บอกข้าวเหนียวบอก
ได้ครับ
แคบหมูแคบหมาอย่างนี้เดือนละ10 บาท
ที่เปิดตอนคืนด้วยใช่ไหม
ค่ะถึงเที่ยงคืนอ่ะ
ผมเห็นอยู่ผมเดินมาบ่อยเลย
นั่งกินเหล้าได้นะตั้งโต๊ะเต็มเลย
หรอ
ตอนเย็นอ่ะแต่เมื่อวานไม่ได้กางไงวันพระ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เจ้าล่างรถโดนบ่นี่
ดี
บ่มาก็ว่าคนสิตามได้ยังบ่ฮู้
ตำรวจ
ไม่ได้หรอกตรงนี้
เดี๋ยวก็แล้วแล้ว
เออถ้าตั้งมันรุ่งสกรรมดี
เจ้าเฮ็ดแก๊บก่อนก็ได้
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ได้แล้วบ่หายใจก่อน
เออเจ้าก็หายใจก่อนค่อยพอได้แล้วหรอก
คนของมาบ่ได้เฮ็ดอีหยัง
อุ้ยเจ้าขยันให้เฮ็ดกันอยู่สองคนหนึ่ง
เอาไปยานไปบ่ทัน
ลูกเจ้าเรียนหยัง
เรียนบัญชีปีสุดท้ายแล้ว
โอ
มิถุนายนนี่ก็จบแล้ว
้ เก่งเหรอวะ
มันจะเป็นคนไม่เฮ็ดให้ข่อยนี่ ที่ว่าจัด
เปิดบริษัทบัญชีอีกแล้วก็ห้าบริษัทก็มาโอ้มีกิจการ
โอ้เฮ็ดหยังบอกขายร้านนี่ล่ะ ไปทางไหนก็ไป
ตรวจสอบบัญชีไงพวกเรียนบัญชีอ่ะ เงินดีเขายังนี่ เฮ็ดบัญชีตามห้างร้างต่างๆอ่ะเขาขาดคือยังนี่ อ๋อ
ไปกันขาเขา
ทอดพริกใส่ด้วยเหรอคะพี่
กินน้ำพริก
พูดไปเดอแซ่บค่ะ
กินน้ำพริกแล้วก็เกลือไปผักชีจีนเด้อ
อืม เด็ดมากพี่น้อง
เดี๋ยวเรียนกูให้พี่ตุ๊กก่อนเดี๋ยวสิเด็ดให้ตะแกบ
อืม แซ่บมาก
เจ้าต้องกินน้ำใหม่ผักชีจีนน้ำแน่ ขวดดังๆไงได้ร้านก่อนมีคนมาถ่ายคลิปได้ไปอีกกิด
อืม
ต้องตามหน้าเซเว่น
อร่อยมันแบบ เปรี้ยวหน่อยๆ
มันไม่ได้แห้ง มันต้องเฮ็ดมาขายมือนี่
นี่แหละพอดีแล้วไม่ต้องเปรี้ยวมาก พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อนาง
พี่นา
เด็กหญิงพลพัฒน์ค่ะ
เด็กหญิงพลพัฒน์นามสกุลอะไร
ก่อชัย
ก่อใจ
ก่อชัย
ก่อชัย มีใครเป็นพี่น้องแถวโคราชไหมคะนำชุนก่อชัยนะคะเด็กหญิงพีรพัฒน์นะคะ ที่มาเป็นลำเป็นรวยเป็นเจ้าของกิจการนะพี่น้อง
เจ้าหน่อย
แซ่บแบบ
เจ้าหน่อยก็ไปถ่ายรูปร้านลูกชิ้นกันเลยเด้อพ่อค้าหน้าตาดีกันนี้
แซ่บหลาย โบมันใส่อยู่เหรอ
โอเค ของวางใส่แล้วไปยุงเสพที่อย่างทึ่งบักนาวทึ่งน้ำตาล
โบมาใส่บักนาวอย่าง
ทึ่งน้ำตาลคนละปวด
โบข่อยโบใส่ยายข่อยเฮ็ดแซ่บๆแต่ข่อยเฮ็ดบ่เป็น
บ้านเฮาจะมาใส่ผักปอกผักแป้งมายุงเทพเขาก็ใส่บ่ได้เพราะว่า
ผักแพรวอร่อย เจ้ามีบ่
มีจะไปกินกับเรากันเขาบ่มักเขาก็บ่มักในซุปหน่อไม้นะเราไปกินกับเรากัน
เออไปกิน พี่นางนะคะพี่นางอย่าลืมมาอุดหนุนพี่นางนะคะซุปหน่อไม้นะคะ
อ้าวนี่ผู้โหลด จ้าให้กระเซ็บไปแดก
วิธีทำหน่อไม้เราไปต้มใส่ปลาแดก
ไปแดกกันเก่านี่แหละ โอ้บักนาวก็ใจ นี่
ใส่น้ำปลา ใส่ข้าวคั่ว
คนง่ายๆ มา เรียบร้อย
ใส่ใบ ผักชีลาว
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง แล้ว โอ้เก็ดของแถวนะแม่ สุดยอด
นะคะขอบคุณ